Tower Bridge of London อันนี้เขากำลังเปิดสะพานให้เรือใหญ่ข้ามเลยค่ะ พอดีป้าปุ๋ยมาพ้อพอดี เรือใหญ่กำลังข้ามมา น้ำมันก็น้ำมันก็หลายเติบอยู่มื้อนี้เพราะว่าน้ำบ่ลง กำลังน้ำกำลังไหลตาดตาดอยู่ เห็นบ่ค่ะ เรือใหญ่กำลังข้ามมาแล้ว เทคโนโลยีเนาะ นี่แหละ Tower Bridge of London ผู้ใดก็อยากมาเห็น ที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่ละประเทศเนาะ ก็มี ก็มีสิ่งที่ที่อ่า อ่าดูดดูเขาเอิ้นอิหยังล่ะ จูงใจให้นักท่องเที่ยวมาชมเนาะ นี่แหละ Tower Bridge อ่า เรือใหญ่ข้ามมาแล้ว เอาค่อยปิดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งที่เราบ่เคยเห็นเราก็ตื่นตาตื่นใจเนาะ ธรรมดา คนอังกฤษเขาก็ คนอังกฤษเขาก็แบบธรรมดาเขาบ่ได้ เขาบ่ได้ตื่นเต้นอิหยัง เราบ่เคยเห็นเราก็ว่า เออ มัน มันน่าตื่นเต้นดีเนาะ เดี๋ยวมื้อรุนป้าปุ๋ยสิพาไปไปขึ้น อ่า ไปขึ้นลอนดอนอายเด้อค่ะ ป้าปุ๋ยเคยขึ้นเที่ยหนึ่งแล้ว โอ้ย ตอนมาอยู่ใหม่ๆ โอ้ย ขาสั่นว่าซั่น บ่กล้าออกฮอดฮอดฮอดมายืนตรงริมจ้อย ลอนดอนอาย มันสูงเนาะ ขึ้นไปชมวิวลอนดอน เดี๋ยวมื้อรุนเดี๋ยวป้าปุ๋ยสิไปถ่ายมาให้เบิ่ง นี่ล่ะค่ะ Tower Bridge